Can't go back, can't go back. Midas touch. Can't, can't go back.
Kiss on Ten
เก่งมาก
เหมือนฟังพี่เตเมื่อกี้บอกเฮ้ยถ้าขยับแรงแล้วหืมกลิ่นใช่ไหมฮะกลิ่นหอมเลย
อันนี้คือนอกห้างได้กลิ่นเลยว่า แล้วได้กลิ่นไปถึงนอกห้างเลย
แล้วไม่พอโยนผ้าเช็ดหน้าด้วย
ใช่
เป็นไงฮะเมื่อกี้
คือจะบอกว่า คือเป็น girl group ได้เลยแต่ว่าหมายถึงว่าที่ที่ชอบอย่างหนึ่งคืออ่ะ inner inner คือดีมากเต้นดี inner ดีใช่ไหมแล้วแต่รู้สึกว่า character ของแต่ละคน แบบ character แต่ละคนแบบดูไม่ซ้ำกันดีอ่ะเออแบบมันมีความหลากหลายแล้วก็แล้วก็ดูแบบดูไม่เบื่อเลย
เออ อ่าฮะ
ดีมากๆดีมากๆเก่งมากๆ
ดีมากๆพี่เตชอบมากเก่งมากครับน้องๆเยี่ยมมากครับ ไปฟังกันเลยจากคุณแอร์ครับเชิญครับคุณแอร์
เหนื่อยปะลูก เหนื่อยปะเหนื่อยใช่ไหมก่อนอื่นเลยครูแอร์ต้องขอชมก่อนเลยในเรื่องของ performance ดีมาก ทั้งสี่คนเลย แต่ทีนี้มันจะมีบางช่วงที่ขาดที่แบบว่ามันมันมันไม่ continue มันมีขึ้นลงขึ้นลงแค่นี้เลย นอกนั้นดีหมดมีการใช้ prop เข้ามาช่วยด้วย การใช้ผ้าเช็ดหน้าแล้วสิ่งที่หนูใช้มันช่วยส่งส่งเสริมได้โชว์
ส่งกลิ่น
ใช่ <laughs> ส่งกลิ่นด้วยค่ะส่งกลิ่นด้วยค่ะ
ส่งกลิ่นด้วย
ใช่ หอมขึ้นมาเลยนะคะ
ส่งเสริมโชว์ด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ในโชว์มีว้าวหลายอย่าง มีตีลังกาใช่ไหมลูก มีบางคนตีลังกามือเดียว เป็นความสามารถเฉพาะตัว อ่า มีการยกตัวของของเพื่อนด้วย อ่า อันนี้คือเรา งัดความสามารถของเราออกมา ในในในเรื่องของจุดเด่นจุดเด่นต่างๆนะคะ แล้วก็ทำได้ดีเลยทุกอย่าง แล้ว ครูแอชอบที่เล่นกันด้วย เวลาหนูโชว์ เวลาหนูโชว์แล้วหนูส่ง เล่นกันในโชว์หนู มันก็ส่งมาหาหนูได้ด้วย เออ มี eye contact มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ดีมาก มีหลายคนมีแบบว่ามองขึ้นไปตลอดเลยอ่า
ก็บอกว่า inner ครับแรงขนาดที่ก่อนจะเริ่มเพลงแค่เดินเข้ามาก็รู้สึกถึง inner น้องแล้วอะยังไม่ทันเริ่มเพลงแค่เดิน
ก้าวขึ้นเวที
ใช่
มาเลย
เก่งดีมากๆดีมากๆ
ถ้าถ้ามีโอกาสเรียนเสริมเพิ่มได้เรียนนะลูกอนาคตไกลมาก โอเคนะ
เออ ไปเหยียบตามความฝันขอบคุณน้องๆครับ Kiss of Ten เชิญซ้ายมือเลยครับ ขอบคุณครับ
แบบพูดตลอดเลยว่าเราดูอย่างเงี้ย
อืม
น้องเขาก็แบบ inspiration เราได้เหมือนกันนึกออกไหมเหมือนแบบน้องเขายังอายุเท่านี้แล้วเขายังแบบทำได้ขนาดนี้เราเห็นแล้วเรา
อืม เราก็นึกย้อนว่าตอนเราอายุเท่านี้เราไม่ได้ขนาดนี้เนาะ
ใช่เรารู้สึกว่าเออมันก็อยากทำให้เราแบบพัฒนาตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยให้แบบแล้วแต่ละคนเด็กอยู่ในเก่งๆนะเลย
ใช่ ใช่ รางวัลชนะเลิศ ขอแสดงความยินดีกับทีม Kiss of Ten